อัปเดตถึงสถานการณ์ 3 นักเตะที่มีข่าวก่อนหน้านี้กับลิเวอร์พูลปรากฏว่าน่าจะได้ที่ลงกันหมดเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นหมอหรือเปล่าคุยกับใครสนใครที่เขาหายหมดนะคะ แต่ก็ต้องบอกทุกคนแบบนี้นะทุกคนยุ้ยแซวเล่น คือจริงๆอะค่ะลิเวอร์พูลเองเราก็ไม่ได้มีความเข้มข้นในความจริงจังในการเจรจาด้วยแหละกับสามนักเตะที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้อ่ะเดี๋ยวลงรายละเอียดให้ในแต่ละคนแบบสั้นๆละกัน คนแรกคือโอมามามูจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตัวนี้เนี่ยบิลสื่อเยอรมนีเคยทำเอาไว้ว่ามีการโทรศัพท์พูดคุยสอบถามถึงความเป็นไปได้ ซึ่งตอนแรกแฟรงก์เฟิร์ตบอกว่าย้ายมาซัมเมอร์ละกันแต่ปรากฏว่าแมนซิตี้เขาอยากได้ก็คุยตกลงเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับโอมามามูสเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะ ซึ่งยุ้ยเคยทำเอาไว้แล้วในหัวข้อมันจบแล้วครับนายลองไปหาดูได้ คือยุ้ยว่าถ้าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะจบอะมันไม่น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะเหลือแต่พูดคุยกับทางสโมสร ซึ่งตัวเลขซิตี้ตอนแรกยื่นมาแล้วรอบแรก แต่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไม่พอใจกับตัวเลขที่ได้รับ เนื่องจากว่าต้องมาเสียนักเตะในตลาดซื้อขายนักเตะมกราคมนี้เลย ก็เลยอยู่ในขั้นตอนการเจรจา แต่ฟาบริซิโอโรมาโนออกมาให้ข่าวเพิ่มเติมว่าไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะ here we go ได้ในไม่ช้า รายที่ 2 here we go แล้วเรียบร้อยควิชาควารัสเคลีรายนี้มาเร็วจบเร็วลิเวอร์พูลมีข่าวว่าสนใจอยากจะกระโดดเข้าไปร่วมวงด้วย ยุ้ยก็ทำเรื่องเอาไว้แล้วว่าผ่านเปแอสเชไปได้ไหมและความจำเป็นลิเวอร์พูลมีมากน้อยแค่ไหน สุดท้ายเปแอสเชเขาเข้มข้นและเขาจริงจังมากกว่าอยากจะได้คนไปแทนคีเลียนเอ็มบัปเป้บวกกับเงื่อนไขนาโปลีที่ไม่อยากจะพ่วงนักเตะขอบเป็น money ล้วนๆก็เปแอสเชก็พร้อมจ่ายที่สุด ตัวเลขอยู่ที่ 70 ล้านยูโรบวกกับ add-on เซ็นสัญญาถึงปี 2029 และรายสุดท้ายมาตินซูบีเมนดี้กองกลางตัวรับของเรอัลโซเซดาดที่แบบจริงๆ ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ว่ามันจบตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว พอลิเวอร์พูลยื่นไปแล้วดีลเนี้ยมันไม่ complete เกิดขึ้นเจ้าตัวบอกแล้วว่าอยากจะอยู่กับเรอัลโซเซดาดต่อไป ตอนนั้นยุก็เป็นหนึ่งในคนที่อวยพรว่าอยู่จนเขาสร้างอนุสาวรีย์ให้นะพ่อคุณ แต่ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเนี่ยกำลังจะเปิดเจ้าตัวดันมาบอกว่าพร้อมแล้วจะไปหาความท้าทายใหม่ๆ นี่ไงพอความท้าทายใหม่ๆมาแฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนลุ้นว่าอยากให้กลับไปมีข่าวอีกครั้งนึงกับซูบิเมนดี้เพราะว่าเราก็เองก็มองนะว่ากองกลางเบอร์ 6 มันก็ยังคงจำเป็นแหละ ถ้ากราฟเจ็บไปจะไปหวังพึ่งกราฟอย่างเดียวก็ไม่ได้ คนอื่นได้พักได้ผ่อนกราฟนี่เล่นจนตาโหลหมดแล้ว ในรายซูบิเมนดี้จะไปจบกับอาร์เซนอลเรียนทุกคนแบบนี้ก่อนนะ ว่าคือมันจะมีสื่อบางสื่อหรือแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์ที่มีไปทำข่าวในลักษณะที่ว่าแซวๆอาร์เซนอลว่าเอ้ยเธอยังไงทำไมแบบไปลงกับเธอเธอมาแย่งไปหรือเปล่า ต้องบอกทุกคนว่าอาร์เซนอลจริงๆ สนใจซูบิเมนดี้และมีการเจรจามาก่อนลิเวอร์พูลตั้งแต่ตลาดซื้อขายนักเตะฤดูหนาวปีที่แล้ว แต่ปรากฏว่าเรอัลโซเซดาดไม่ขายซูบิเมนดี้ก็ไม่ได้อยากมา ตอนนั้นน่ะเขาอยากได้ไปร่วมงานกันกับเดแคลนไรซ์แต่ปรากฏว่าพอไม่ได้เนี่ยก็เลยต้องเลือกตัดสินใจต่อสัญญากับจอร์จินโยออกไป แล้วก็สถานการณ์เนี่ยทางฝั่งอาร์เซนอลเองเนี่ยโทมัสปาเตก็แนวโน้มน่าจะจบกันในช่วงของซัมเมอร์นี้ ซึ่งในดีลของซูบิเมนดี้จากการนำเสนอของคุณเดวิดออนสตีน tier หนึ่งตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ย tier หนึ่งของผู้สื่อข่าวสายกีฬาก็ออกมาบอกว่าตัวเลขมันจบอยู่ที่ 51 ล้านปอนด์และจะย้ายในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ถึงแม้ว่าทางอาร์เซนอลเองอยากจะได้ช่วงนี้แฟนอาร์เซนอลกำหมัดบอกว่ากองหน้าไหมล่ะไม่เหลือกองหน้าแล้วล่าสุดกาเบรียลเชซุสก็พักยาวแล้วเนี่ยมันยังไงพอๆกันเลยแต่ว่าจริงๆมันเป็นดีลที่เขาสนใจเอาไว้อยู่แล้วไม่น่าเชื่อเลยอะว่าสุดท้ายแล้วเรากลายเป็นทีมที่แบบเน้นเป็นข่าวไม่เน้นเป็นจริงเน้นสนไม่เน้นซื้อยังดีไม่ได้ใช้คำว่า48ชั่วโมงแซวทีมตัวเองไปก่อนหลายคนก็คงคิดเหมือนยุ้ยแหละว่าเอาคนที่ต่อสัญญาให้มันได้ครบจบก่อนไหมล่ะซึ่งอันนี้ขออนุญาตรวบเรื่องนี้ไว้เลยละกันมีการนำเสนอจากเดลติกบอกว่าที่ดีลมันไม่คืบหน้าค่ะเพราะว่าริชาร์ดฮิลที่หลายคนทัวร์ไปลงพี่แกเองเขาบอกว่าอำนาจจริงๆไม่ได้อยู่กับริชาร์ดฮิลสุดท้ายเนี่ยขอบเขตในการเจรจาก็เป็นไปตามที่ FSG วางกำหนดเอาไว้แล้วก็รู้สึกว่าทางฝ่าย FSG ที่ดูจะมีบทบาทกับลิเวอร์พูลล่าสุดอันนี้ยุ้ยเพิ่มให้เองนะไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนั่นแหละค่ะเพราะว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเองเนี่ยการกลับมาดำรงตำแหน่งในครั้งนี้เขาไม่ได้มาในนามลิเวอร์พูลแต่เขามาในนาม FSG ก็มีสิทธิ์ไปไม่ได้เหมือนกันนะอย่างที่เคยบอกว่าขนาดสตีเวนเจอราร์ดยังไม่รับการต่อสัญญาเลยก่อนหน้านั้นนักเตะหลายต่อหลายคนเนี่ยมันถูกยื้อเรื่องของสัญญาจนสุดท้ายนักเตะตัดสินใจที่จะโอเคงั้นถ้าอย่างนั้นฉันไม่ต่อก็ได้เอาเป็นว่าอัปเดตกันประมาณนี้ละกันเตะที่เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในรายที่มีข่าวเราคงก็ต้องติดตามกันต่อๆไปด้วยว่าจะเป็นอย่างไรนอกจากจะได้ใครไหมเนี่ยจริงๆมันมีเรื่องขาออกอีกหลายๆคนเลยนะคะในรายของฮาวิเอเลียนดาวินนูเยสอันนี้ยุ้ยนับเฉพาะทีมชุดใหญ่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวทำเรื่องนี้มาฝากทุกคนกันค่ะ